ความหวานไม่แผ่วยังไม่ได้เปิดตัวว่าคบกันในสถานะแฟน เพราะว่ายังไม่ได้ยินจากปากของทั้งคู่ แต่ว่าความหวานไม่เคยแผ่วเลยล่ะค่ะคู่นี้ หนุ่มอ้นณศรันย์และนางเอกสาวเกรซพัชร์สิตา นางเอกทางช่อง 7 ค่ะ สาดความหวานออกมาให้ได้ฟินและยิ้มตามกันอยู่บ่อยครั้งเลยล่ะค่ะ กับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ก็ควงคู่กันไปเวียนเทียน ในวันสำคัญวันพระใหญ่ค่ะ อาสาฬหบูชาค่ะ แถมเช้ามาก็ลงหวานสาดมาเสิร์ฟให้แฟนๆ ได้ฟินกันอีกแล้วล่ะค่ะ กับการควงคู่กันไปแอ่วทางเหนือค่ะ ว่าได้มีการลงสตอรี่อวดความหวานและข้อความว่าเชียงใหม่ทัก และยังมีสตอรี่ล่าสุดค่ะ กับการควงกันไปตัดแว่นให้ฝ่ายชายอีกด้วยค่ะ ได้ว่าหวานไม่พักสาดออกมาเรื่อยๆ กันเลยทีเดียวล่ะค่ะ FC แฟนคลับที่จิ้นและเชียร์ใจฟูขึ้นมาทันที เพราะคู่นี้เขาชัดเจน เปิดเผย พร้อมสาดความหวานออกมาเสิร์ฟกันรัวๆ เลยล่ะค่ะ ว่าทั้งสตอรี่ IG และแอปพลิเคชัน TikTok ก็จะสาดความหวานออกมาเสิร์ฟกันเรื่อยๆ เลยทีเดียวล่ะค่ะ คู่นี้เกรซอ้น ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ